สวัสดีค่ะ พบกับจอยอีกแล้วนะคะ กับช่องสะใภ้นอร์เวย์ byjoyfamily นะคะ วันนี้มาแปลกๆนะคะ แม่ค้าไปได้แว่นมาใหม่ แว่นสายตามาใหม่นะคะ เข้ากับหน้าไหมทุกคน จะแปลกๆตาหน่อยนะคะ แว่นหนาๆอันนั้นทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันใช้นานเนาะก็เลยไปตัดแว่นสายตามาใหม่ เป็นรูปทรงใหม่เนาะ ดีไซเนอร์เป็นคนนอร์เวย์นะคะ แว่นอันเนี้ย แต่แอบแพงมาก แพงมากๆค่ะ แว่นสายตา หมอตาหมอฟันที่นี่แพงมากๆค่ะ วันนี้อากาศก็ร้อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่จะไปถอย พัดลมเล็กมาแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับของน้องโซเฟียแล้วนะคะ ร้อนวันนี้วันเสาร์นะคะ จริงๆแล้วจอยกะว่าจอยจะหยุดพักสัก จอยจะเปิดร้านเสาร์เว้นเสาร์อะไรอย่างเงี้ย แต่วันเนี้ยแบบ จะรู้สึกว่าคนเยอะแล้วก็ คนเขามาแบบ พักร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย อุ๊ยอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรมาเปิดร้านดีกว่ามาขายแต่ของทอดเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็จะขายแต่ของทอดนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่รักพวกเรานะคะ ก็ <laughs> นะคะ เหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศดีแล้วก็เราต้อง สุภาษิตไทยก็คือน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ แล้วช่วง เดี๋ยวช่วงอากาศไม่ดีแล้วคนพักร้อนหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยอยู่ที่นี่แล้วเขาก็จะกลับไปทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ของแต่ละคน ช่วงนี้มันช่วงที่แบบว่าคนเริ่มเยอะเราก็ต้องเก็บเกี่ยวเอาตรงนั้นไว้นะคะ ก็เผื่ออนาคตนะช่วงหน้าหนาวจะได้ไม่ลำบากนะคะ ก็ทำไป เหนื่อยเดี๋ยวกลับบ้านไปเห็นหน้าครอบครัวเห็นหน้าน้องโซเฟียก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> วันนี้น้องโซเฟียไม่ได้มานะคะ วันเสาร์น้องจะอยู่บ้าน ก็จะช่วยป๊าป๊าทาสีอะไรอย่างเงี้ยเพราะทาสีบ้านยังไม่เสร็จนะคะ พี่แฟรงค์แกก็ปวดขาทายืนทานานไม่ได้ขึ้นบันไดนานไม่ได้ก็ค่อยๆทำไปค่ะ พี่แฟรงค์แกก็พักร้อนแล้วเนาะ5 อาทิตย์แต่จอยยังไม่ได้พักร้อนนะคะจอยก็ทำงานเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนน้องโซเฟียจะเปิดเทอมเดือนสิงหาเดี๋ยวจะพาน้องไปเที่ยวสัก2-3 วันเนาะปิดร้านสัก2-3 วัน แต่ช่วงนี้ช่วงคนกำลังมีจอยก็ขอมาทำงานก่อนแล้วก็ เก็บ นิดผสมหน่อยไปนะคะ หลายๆคนบอกว่าน้องทำไมไม่ค่อยยิ้มเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ น้องก็เป็นคนแบบนั้นนะคะ ก็ตามสไตล์ของเขาเราจะไปบังคับเขาไม่ได้นะคะ บอกว่าให้ยิ้มนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้เนาะเราก็แค่บอกสอนเขาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเขาซึมซับไปเราบอกบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็จำเอาเอง <laughs> ก็ขอให้รัก ในตัว ของน้องที่น้องเป็นนะคะ ก็เหมือนกับรักจอยนี่แหละค่ะรักจอยที่จอยอย่างแบบที่จอยเป็นเนาะจอยก็ จะไปเปลี่ยนตัวเองก็ไม่ได้แล้วจอยก็เป็นคนแบบนี้ค่ะแล้วก็จอยก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ ก็แต่ละคนต่างคนต่างความคิดเนาะ ก็ นะคะวันนี้จอยก็มี จอยก็มาพันปอเปี๊ยะเหมือนเดิมนะคะวันนี้ผัดไส้ไว้ เนี่ยหลายๆคนถามว่าไส้หม้อหนึ่งอ่ะผัดหม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้ กี่ชิ้นคะอะไรอย่างเงี้ย หม้อหนึ่งเนี่ยจอยผัด แล้วก็ห่อปอเปี๊ยะได้ก็ประมาณ180 ถึง 200 ชิ้นนะคะ ถ้าวันไหนมือหนักก็ได้ประมาณ180วันไหนมือเบาก็ได้ประมาณ200ชิ้น200หม้อหนึ่งเนี่ย200ชิ้นก็ ถ้าขายหมดก็ได้ประมาณ 5,000 โครนนะคะต่อหม้อหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะก็ ปอเปี๊ยะเนี่ยลงทุนไม่ค่อยเยอะนะคะก็ได้กำไรดีอยู่แต่ว่า ขั้นตอนมันเยอะค่ะปอเปี๊ยะเนี่ยขั้นตอนมันเยอะเผื่อเราจะผัดทีนึงก็เยอะๆอย่างเงี้ยก็ปวดแขนไปหมดแล้วก็เผื่อจะมาปล่อยให้มันเย็นแล้วก็ไปนั่งพันหรือเผื่อจะไปทอดอีกขั้นตอนเยอะแยะค่ะกำไรดีก็จริงแต่ขั้นตอนเยอะมาก แล้วก็ เพื่อนๆที่ถามมานะคะว่า จะใช้แผ่นปอเปี๊ยะยี่ห้ออะไรคะนี่นะคะ แผ่นปอเปี๊ยะยี่ห้อนี้นะคะ Spring Home นะคะยี่ห้อนี้นะจะใช้เป็นไซส์40นะคะ บางคนมันมีไซส์50ไซส์30ไซส์30มันจะมี ไซส์50มันจะมี50แผ่นมันจะแผ่นบางมากจอยก็ไม่ค่อยเอามาใช้นะคะ ก็เพื่อนๆที่มีข้อสงสัยอะไรก็เขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปถ้าเกิดจอยตอบได้จอยก็จะตอบไปนะคะ ถ้าวันไหนจอยตอบช้าก็ถือว่าจอยเหนื่อยนะคะ เพราะว่าจอยต้องมาทำงานคนเดียวแล้วก็ ทำคลิปแล้วก็เราต้อง บอกตรงนี้แล้วก็ขอโทษตรงนี้ไว้ด้วยนะคะอย่างจอยลงคลิปไปตอนเช้าของนอร์เวย์อย่างเงี้ยจอยอัดคลิปเมื่อวานนะคะอัดคลิปเมื่อวานแล้วก็ลงตอนเช้าเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนจอยเคยทำแบบว่า อัดคลิปตอนที่จอยทำงานแล้วกลับบ้านไปจะไปตัดต่อคลิปมันไม่ทันค่ะจอยปล่อยคลิปไม่ทันแล้วก็มันเหนื่อยจอยก็เลยตัดสินใจว่า อย่างจอยอัดคลิปวันนี้พรุ่งนี้เช้าจอยถึงจะไปปล่อยช่วงเวลาพักผ่อนของจอยจอยก็นั่งตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันก็ไม่ได้แบบว่าคลิปเก่าเนาะมันก็คลิปใหม่นั่นแหละแต่ว่าเราตัดต่อไม่ทันนะคะจอยก็พยายามจะตัดต่อลงคลิปทุกวันให้มันสม่ำเสมอเนาะ เวลาเราทำอะไรเราทำสม่ำเสมอมันก็จะเป็นการดีสำหรับเราแล้วก็เป็นวินัยของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราลงบ้างไม่ลงบ้าง อย่างเงี้ยมันก็เหมือนที่เราทำงานหลายๆอย่างค่ะถ้าเกิดเราทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรอะไรมันก็จะไม่ค่อยสำเร็จเนาะถ้าเกิดเราทำแล้วก็ตั้งใจทำตั้งใจอย่างเราทำคลิปเราก็พยายามลงคลิปทุกวันทุกวันให้เพื่อนแฟนคลับได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันก็เป็นงานของเรางานหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะ ไปค่ะจอยขออนุญาตไปห่อปอเปี๊ยะแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งวันนี้จอยเปิดร้านเที่ยงนะคะเพราะวันเสาร์คนจะออกมาช้าหน่อยเนาะ ก็คนอาจจะ คนค่ะส่วนมากคนจะออกมาประมาณ 11 โมงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยจอยก็ช่วงวันเสาร์จอยจะเปิดแค่3ชั่วโมงนะคะจากเที่ยงถึงบ่าย 3แค่นั้นนะคะ นะคะก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะ ไปค่ะไปห่อปอเปี๊ยะกันค่ะ จอยจะมาอธิบายนะคะบางคนยังดูคลิปเก่าๆอยู่ก็ยังเห็นจอยใช้กล่องโฟมอยู่นะคะคือตอนนั้นน่ะเขายังไม่มีกฎออกมาว่าห้ามใช้นะคะคือพวกเราตามร้านอาหารนะเราสั่งมาใช้ได้แต่ว่าตอนนี้เราใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่เราสั่งมา เขาก็อนุญาตให้ใช้จนหมดเนาะคลิปก่อนๆอาจจะเห็นจอยยังใช้อยู่เนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะตอนนี้ใช้กล่องเป็นกระดาษแล้วนะคะ กล่องเป็นกระดาษแล้วเนาะแล้วก็หลายๆคนถามมาว่า ราคาของขายกล่องนึงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จอยจะมีในกล่องเนี้ยมันจะมีข้าวนะคะที่เห็นตามคลิปเนาะจะมีข้าวมีสลัดแล้วก็ มีปอเปี๊ยะ3ชิ้นนะคะก็จะราคา105โครนนะคะ แล้วก็จะมีกล่องใหญ่ อันนี้คือกล่องเล็กคือจะใส่ได้ปอเปี๊ยะ3ชิ้นนะคะ แล้วก็กล่องใหญ่อันเนี้ยเนี่ยค่ะกล่องใหญ่อันเนี้ยคือกล่องเนี้ยคือจะเรียกเป็นกล่องอาหารเย็นนะคะ เนี่ยในกล่องเนี้ยก็จะมีข้าวมีสลัดแล้วก็มีปอเปี๊ยะ5ชิ้นนะคะ ไปคูณเป็นเงินไทยเอาเองนะคะถ้าใครอยู่เมืองไทยเนาะคูณเป็นเงินไทยเอาเองตอนนี้เงินไทยกับเงินโครน1โครนเท่ากับ 3.5 3.6 ประมาณเนี้ยค่ะ บาทเนาะ ไปคูณเอาเองนะคะ จะให้อธิบายหมดก็ <laughs> เป็นไปไม่ได้เนาะ นั่นแหละค่ะแล้วก็ สำหรับกุ้งอ่ะกุ้งทอดเหมือนกันนะคะกุ้งทอดก็จะราคาสูงหน่อยเพราะว่ากุ้งราคาแพงเนาะ กุ้งทอดก็จะมีถ้าลูกค้าจะเอาไก่เอาข้าวกับสลัดก็ กล่องเล็กก็มีกุ้งเนี่ยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้3ชิ้นนะคะ นี่นะคะ ส่วนลูกค้าบางคนนะคะ เนี่ยลูกค้าบางคนก็จะแบบกินไม่เยอะเนาะลูกค้าแบบมีอายุหน่อยเขาแกก็จะกินไม่เยอะเนาะเขาก็จะสั่งแค่เนี่ยค่ะปอเปี๊ยะ2ชิ้นกับข้าวกับสลัดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซอสด้วยจอยอย่างเงี้ยจอยคิดราคาอย่างปอเปี๊ยะชิ้นละ25จอยก็คิด25 50บวกกับข้าวสลัดอีก25ก็เป็น75บวกซอสอีก1ก็เป็น85โครนนะคะเนี่ย แบบเนี้ยค่ะ85โครน เนี่ยค่ะแบบเนี้ย กล่องแบบเนี้ยค่ะเนี่ย ก็อิ่มแล้วค่ะบางคนกินไม่เยอะเนาะบางคนแบบกินน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไก่นะคะ อย่างเช่นไก่เนี่ยเราเอานี่ออกก่อนเนาะอันนี้คือจอยจะอธิบายให้ดูเนาะว่ายังไงจอยขายยังไงเนาะอย่างไก่ก็จะมีข้าวสลัดซอสอย่างนี้ กล่องเล็กนะคะ กล่องเล็กก็จะมีไก่2ชิ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะไก่2ชิ้นแบบนี้นะคะก็ราคา100โครนค่ะ100โครนเท่ากับเงินไทยก็ประมาณ350บาทนะคะ เนี่ย แล้วก็กล่องใหญ่ก็แบบเนี้ยแต่เพิ่มไก่ไปอีกชิ้นหนึ่งก็เป็น155โครนนะคะ ขายง่ายๆค่ะจอยทำให้แบบขายง่ายๆกินง่ายๆลูกค้าชอบแบบอะไรง่ายๆแล้วก็รวดเร็วเนาะ เพราะมันเป็นแบบเหมือนอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาหารกินง่ายๆแต่ว่าไม่ต้องรอนานเราก็ทำแบบอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็พยายามทำให้แบบว่ามันเข้ากับตัวเองไม่ให้ตัวเองเหนื่อยไม่ให้ตัวเองรีบมากจนเกินไปเนาะจอยก็ทำแบบง่ายๆอย่างวันเสาร์วันเนี้ยจอยก็ทำแบบเมนูง่ายๆเอาแต่ของทอดพวกของ พวกผัดพวกเนื้อผัดเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ทำนะคะ เพราะว่าส่วนมากวันเสาร์ลูกค้าหลายๆท่านก็จะมากินอาหารง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างส่วนกล่องแบบนี้นะคะเห็นไหมจอยจะมี2ขนาดนะคะขนาดนี้คือขนาดเล็กคือกินอาหารกลางวันอันนี้คือถ้าเกิดใครกินเยอะอาหารกลางวันก็ใช่แต่ว่าเขาก็จะกินเยอะเขาจะเอาอันใหญ่นี้ไปเลยกล่องเนี้ยก็150ถึง180โครนนะคะถ้าเป็นเนื้อก็จะเป็น180เป็นไก่ก็150นะคะกล่องเล็กเนี่ยก็เป็นไก่เมนูไก่ก็90เมนู เนื้อก็100นะคะเนี่ยค่ะก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปแล้วแต่ของของเราวัตถุดิบของเราจะซื้อมาราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในนอร์เวย์บางทีอ่ะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะการตลาดการขายไม่เหมือนกันบางที่อ่ะก็ขายถูกบางที่ก็ขายแพงกว่าจอย เนาะแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่เขาขายถูกจริงเพราะว่าเขาหาวัตถุดิบได้ง่ายเขาสั่งมาไม่ต้องเสียค่าส่งเยอะแต่ของจอยเผื่อจะสั่งมาถึงจอยอยู่ภาคเหนือเหนือสุดเลยของนอร์เวย์ก็เผื่อของมันจะมาถึงมันก็จะแบบราคาค่าส่งค่าอะไรก็บวกนู่นนี่นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปบวกลบคูณหารเอาเองนะคะ บางคนบอกว่าตักกับข้าวเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยจอยเป็นคนใจดีแบบนี้แหละค่ะกลัวลูกค้าไม่อิ่มแต่ราคาเท่าเดิมเนาะเนี่ยค่ะจอยทำแบบเนี้ยถึงได้มีลูกค้าประจำค่ะจอยแบบ ไม่ได้คิดเอากำไรอย่างเดียวคือเราอยากให้ลูกค้าเอาซื้อมาซื้อของเราไปแล้วกินให้อิ่มแล้วมีความสุขที่สุดกับแล้ววันหลังเขาก็ได้กลับมาหาเราอีกนะคะ จอยถึงบอกไงว่า เวลาจอยทำอาหารนะจอยก็จะเอาของดีๆทำให้ลูกค้ากินเรากินแบบไหนเราก็จะเอาแบบนั้นมาให้ลูกค้ากินนะคะพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ลูกค้ามาก็ต้องหยุดกล้อง <laughs> เนี่ยนะคะก็จอยก็จะทำแบบนี้ประจำตั้งแต่จอยเปิดร้านเมื่อ7 ปีที่แล้วนะคะจอยก็ทำแบบนี้มาตลอดเนาะเราจะไปเปลี่ยนหรือว่าอะไรมันก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเอาเนาะ ว่ากำไรอันไหนเราก็ต้องบอกลูกค้าเดือนไหนของมาน้อย แล้วก็ของหายากของราคาขึ้นเราก็ต้องบอกลูกค้าแต่จอยขึ้นราคาเวลาจอยขึ้นราคาจอยขึ้นไม่เยอะนะคะก็ขึ้นประมาณเมนูละ5 โครนเมนูละอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเกี๊ยวทอดอย่างเงี้ยค่ะเกี๊ยวทอดอย่างเงี้ยทำง่ายนะคะชิ้นละ10 โครนแล้วเนี่ยชิ้นหนึ่ง30 บาทเลยนะคะเนี่ย เนาะชิ้นหนึ่ง30 บาทเลยนะเกี๊ยวทอดอ่ะขายดีค่ะขายแบบขายง่ายขายดีแล้วก็ เด็กๆก็ชอบค่ะมาบางทีมาซื้อกินเลยในมืออะไรอย่างเงี้ยก็ชิ้น2 ชิ้น20 โครนเนาะเขาก็ต้องเข้าใจว่าเผื่อเราจะ สรรหาอาหารมาทำให้เขากินอ่ะเขาก็ต้องเข้าใจเราด้วยว่าเราจะมายืนแบบว่าไม่เอากำไรเลยก็ไม่ได้เนาะกำไรอ่ะเราเอาค่ะแต่ว่าเราเอาเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่บางคนเนาะอย่างจอยเอาทำแต่ อย่างซอสเหมือนกันค่ะจอยไม่ได้พาดพิงถึงคนอื่นนะแต่จอยเคยเห็นเขาอ่ะ เขาเอาไปเหมือนผสมน้ำอีกจะได้เยอะกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะจอยไม่ทำนะคะจอยเอามายังไงจอยก็ทำอย่างนั้นก็แค่เอามาผสมถั่วใส่เนาะ เนี่ยค่ะเราซื่อสัตย์กับลูกค้าลูกค้าก็จะซื่อสัตย์กับเรานะคะ ก็ให้เชื่อใจแล้วก็ ให้ ให้ดูค่ะแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะลูกค้าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะอย่างบางที่ภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ทางบ้านจอยอ่ะ มันเป็นเมืองเล็กๆคือไปไหนมาไหนก็เห็นกันตลอดก็จะรู้จักกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เนี่ยค่ะก็จะอธิบายหมดแล้วนะคะอธิบายแล้วนะคะบางท่านก็ ยังมีดราม่านิดๆหน่อยๆว่าทำไมไม่ใส่ผ้าปิดปากด้วยเวลาทำอาหารขายเวลาคุยกับลูกค้าน้ำลายกระเด็นนู่นนี่นี่ใส่ไหมอะไรอย่างเงี้ยใส่อาหารลูกค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเราระวังค่ะแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะคะไม่จำเป็นต้องใส่ผ้าปิดปากนะคะที่นี่เขาไม่ได้บังคับให้เราใส่ผ้าปิดปากนะคะ มันแล้วแต่เราที่จอยใส่ ที่เคยเห็นแบบบางคลิปหรือที่จอยใส่คือจอยเหม็นน้ำมันแล้วก็ ช่วงนั้นมันก็หนาวมันก็มีผ้าปิดปากมันก็ทำให้เราแบบ อุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะคะเพราะว่าที่บ้านเราอ่ะที่เมืองเนี้ยมันไม่ได้มีอะไร โรคเชื้อโรคหรืออะไรทั้งนั้นเราคอยระวังเราคอย ทำความสะอาด อะไรมืออะไรของเราอย่างถุงมือเนี่ยจอยใช้เปลืองมากเลยนะคะคือจอยจับอย่างหนึ่งคือต้องไปเปลี่ยนเลยนะคะไม่จะไปจับอย่างนู่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ต้อง ฝาก ให้บางคนแบบว่ายังแบบดราม่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้เข้าใจนะคะแต่ จอยก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรตรงนั้นจอย รักและเคารพ คำติชมของทุกคนนะคะ ก็ ขอฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้จอยแบบนี้ไปนานๆรักน้อยๆแต่รักนานๆแบบนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้จอยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ